หลังจากช่วงที่แล้วนะคะ แท็กับจียอนได้พาทุกคนไปบุกไร่และได้ไปทำความรู้จักกับสตรอเบอรี่เกาหลี 2 สายพันธุ์ยอดนิยม ได้แก่สายพันธุ์ซอยฮัง สตรอเบอรี่ผลกลมลูกใหญ่รสชาติหวานจัดจ้าน และสายพันธุ์เหมยฮัง สตรอเบอรี่ผลเรียวรสหวานอมเปรี้ยวที่ใครๆก็อยากลิ้มลองกันไปแล้วนะคะ และด้วยเสน่ห์ในรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของสตรอเบอรี่นี่เองค่ะ ที่แม้แต่คนเกาหลีต่างก็อยากได้มาครอบครอง จนเกิดให้มีการประมูลขึ้น แต่จะประมูลอย่างไร บรรยากาศการประมูลจะสนุกสนานขนาดไหนไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเป็นเวลาเกือบจะตี 5แล้วค่ะแท็กกับจียอนค่ะเดินทางมาอยู่ที่ตลาดออมคุงเมืองปูซานค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะเราได้ข่าวมาว่าที่นี่จะมีการประมูลผลไม้กันค่ะโดยเฉพาะสตรอเบอรี่ด้วยนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะว่าทำไมเขาถึงมีการประมูลสตรอเบอรี่แล้วเขาจะประมูลไปทำอะไรค่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะเมื่อเข้ามาที่ตลาดแห่งนี้นะคะจะสังเกตได้เลยค่ะว่าที่นี่ค่ะมีผักผลไม้ขายอยู่หลายอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นลูกพลับนะคะสาลี่นะคะแอปเปิลค่ะฟักทองก็มีค่ะเรียกได้ว่าตอนนี้นะคะบรรยากาศในตลาดก็เริ่มที่จะคึกคักแล้วค่ะผู้คนต่างก็ทยอยเดินทางกันมาที่นี่แต่เช้าตรู่เลยละค่ะโอ้นี่ค่ะผลไม้เกาหลีนะคะที่นี่ลูกใหญ่จริงๆค่ะอย่างลูกพลับลูกนี้นะคะลูกใหญ่มากเกิดมาไม่เคยเห็นลูกพลับใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะโอ้นี่ค่ะแม้แต่ทับทิมนะคะก็ลูกใหญ่มากๆเลยค่ะ
แม้ว่าตอนนี้จะเช้ามากนะคะ แต่ตลาดแห่งนี้ก็คึกคักไปด้วยผู้คนที่เริ่มทยอยเดินทางมาเพื่อจับจ่ายซื้อผักผลไม้ที่ตนเองต้องการ และแน่นอนว่าในอีกพื้นที่หนึ่งที่ตอนนี้ก็ดูจะคึกคักเป็นพิเศษค่ะ เพราะต่างก็เต็มไปด้วยผู้คนที่รายล้อมเดินดูสินค้าที่หมายตาเอาไว้ ใช่แล้วล่ะค่ะ แท็กกำลังพูดถึงสินค้าที่กำลังรอการประมูลอยู่นั่นเองค่ะ เพราะอะไรทุกคนถึงต้องดั้นด้นเดินทางมาประมูลกันแต่เช้ามืด คนที่จะให้คำตอบกับเราได้ก็คือคุณพาร์คผู้ดูแลการประมูลในครั้งนี้ค่ะ
จียอนคะช่วยถามคุณพาให้หน่อยว่าทำไมที่นี่ค่ะถึงต้องมีการจัดให้ประมูลผลไม้อะคะ
지금 여기 엄궁 도매시장에서 왜 이 경매시장을 진행을 하나요?
농산물의 그 공급하고 수요를 적정선을 맞추고 밸런스를 맞추고 그렇게 하기 위해서 이 운영을 하는 거예요.
음. 음. ที่นี่ช่วยให้ความต้องการการซื้อกับความต้องการการขายให้ balance กันนะคะ
ที่นี่นี่มีการประมูลมานานแค่ไหนแล้วคะ
여기서는 21년째.
จนถึงวันนี้จนถึงตอนนี้ก็21ปีแล้วค่ะ
โอ้ค่ะมีประมูลเรื่อยมาแบบนี้เลย
อืม
ค่ะ
ซึ่ง 21 ปีที่ผ่านมานะคะ ที่นี่ก็จะมีการประมูลผักและผลไม้นานาชนิดค่ะ ซึ่งเป็นผักและผลไม้ขึ้นชื่อของแต่ละจังหวัดที่รวบรวมมาจากทั่วประเทศ รวมไปถึงผักผลไม้ตามฤดูกาลที่นำเข้าจากต่างประเทศด้วยค่ะ เรียกได้ว่าที่นี่นะคะ เป็นตลาดที่รวบรวมและขายผักผลไม้เยอะที่สุดเป็นอันดับต้นๆของเมืองปูซานเลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะจะมีการเปิดให้ประมูลในช่วงเวลาประมาณ 5:00 ของทุกวัน โดยจะหยุดเพียงแค่วันอาทิตย์วันเดียวเท่านั้นค่ะ
อืม
อย่างวันนี้เนี่ยค่ะมีการประมูลสตรอเบอรี่เยอะแค่ไหนอะคะ
อืม ค่ะ
지금 오늘 이제 지금 시작되
อืม
는 단계라서 뭐 한 400에서 500박스 정도 되고
อืม อืม
앞으로 시간이 지나고 한 1월 말이나 2월 초쯤 되면은 한 13,000에서 15,000박스 정도 하루 거래가 이루어지고 있습니다.
อืม อ่าค่ะวันนี้สตรอเบอรี่ประมาณ400-500กล่องอันนี้เป็นไทยบาทประมาณ250,000
อ๋อ
บาท
ค่ะ
แต่ช่วงนี้ก็ไม่ใช่ season ที่ผลิตสตรอเบอรี่ออกเยอะขนาดนั้นแต่
ค่ะ ค่ะ
มีประมาณเดือนหน้าหรือเดือนมกรากุมภาพันธ์อาจจะออกสตรอเบอรี่เยอะผลิตเยอะป่ะ
ค่ะ ก็คือว่าถ้าเป็นช่วงที่ฤดูกาลของสตรอเบอรี่เองเนี่ยเราจะเห็นการประมูลสตรอเบอรี่ที่เยอะกว่านี้
อืม อืมใช่ค่ะ
และเนื่องจากในช่วงนี้นะคะเพิ่งจะเริ่มเข้าสู่ฤดูกาลดังนั้นในช่วงนี้สตรอเบอรี่จึงยังมีไม่เยอะมากค่ะด้วยเหตุนี้เองในวันนี้จึงจะเห็นว่ามีผู้ที่มาเข้าร่วมประมูลเยอะเป็นพิเศษค่ะคุณพักบอกว่าแม้ว่าจะเพิ่งเริ่มเข้าสู่ฤดูกาลแต่ความต้องการของสตรอเบอรี่มีมากเนื่องจากเป็นผลไม้ยอดนิยมจึงทำให้ในช่วงนี้ตลาดออมคุงดูจะคึกคักเป็นพิเศษค่ะ
แล้วขั้นตอนการประมูลสตรอเบอรี่อะค่ะหรือว่าผลไม้ชนิดอื่นเนี่ยค่ะที่นี่เขามีวิธีการประมูลยังไงอะ
อืม
적정 시간이 되면 은 이제 저기 있는 종을 쳐가지고
อ๋อ อ่าอันนี้อืม
소리를 내 가지고 이제 여기 있 는 중매인들을 모 아가지고 경매가 시작되는데 요 방식은 여기 이제 전자경매라고 프로그램이 있습니다.
อืม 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 อืม
프로그램으 로 해가지고 이 전자 건수로 해가지고 이제 경매를 진행하는 거죠.
อืม อ่าคือต้นแรกเขาเรียกพ่อค้าใช้ อันนี้
ระฆัง
ระฆังระฆังเรียกให้ พ่อค้ามาร่ว
พ่อค้าแม่ค้ามารวมกัน
มกันแล้วก็เขาขึ้นในอยู่ที่นี่
บนแท่นประมูล
เทปประเมินดังนั้นลูกค้ามีเครื่องก
อ่า
ดหมายเลขใช่ไหมแล้วก็เขา
ค่ะ จะพูดประมูลไปเรื่อยๆ
พูดประมาณเรื่อยๆก็ให้ข้อมูลด้วยอย่างนั้นเขากดอย่างนั้นเขา เลือก คือ
พ่อค้าแม่ค้าก็จะ
พ่อค้าไม่เสีย
ประมูลผ่านเครื่องตัวนี้
ใช่ ใช่ แล้วก็เขาช่วยเขาพยายามช่วยให้พ่อค้าได้ราคาสูงที่สุดดังนั้นเขาเอาไปเลขอันนั้นแล้วก็เสร็จค่ะอืม
ค่ะ งั้นเดี๋ยวตอนนี้นี่ใกล้จะถึงเวลาเริ่มประมูลแล้วหรือยังคะ
อืม
예, 이제 지금 시작합니다.
อ๋อ그러세요
같이 한번 가시겠습니까?
เขาชวนเราไปพร้อมกันใช่ไหม
โอเค
อ๋อ
예.
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็เริ่มใกล้จะถึงเวลาที่ทุกคนตั้งตารอคอยแล้วละค่ะ ซึ่งสิ่งแรกที่จะประมูลกันในวันนี้นะคะ คงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากนางเอกของเราอย่างสตรอเบอรี่นั่นเองค่ะ แต่ที่นี่เขาจะมีวิธีการประมูลสตรอเบอรี่กันอย่างไร บรรยากาศการประมูลในวันนี้จะสนุกสนานแค่ไหน ติดตามเรื่องราวอันแสนหอมหวานของสตรอเบอรี่เกาหลีได้ในกบนอกกะลาสัปดาห์หน้าค่ะ
เรียกว่าบรรยากาศการประมูลในวันนี้นะคะคึกคักเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าจะสังเกตได้เลยนะคะว่ามีเหล่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้านะคะที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศค่ะมาประมูลผลไม้กันที่นี่ค่ะ
นี่คือเบื้องหลังอุตสาหกรรมทำแยมสตรอเบอรี่ขนาดใหญ่ และนี่ก็คือการประมูลสตรอเบอรี่เกาหลีที่น้อยคนจะเคยได้เห็น ติดตามเรื่องราวแสนหวานฉ่ำในตะลุยแดนสตรอเบอรี่เกาหลีสไตล์ตอนที่ 2 กบนอกกะลาศุกร์ที่ 13 กุมภาพันธ์นี้ 20:30 นทางโมเดิร์นไนน์ทีวี
สตรอว์เบอร์รี่อร่อยมากค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ได้ลองทำสบู่ค่ะที่สำคัญเป็นสบู่สตรอเบอรี่ด้วยค่ะ สบู่สตรอเบอรี่รูปกุหลาบค่ะ